จากนั้นนายจุนทสูกาลิกนี่ จึงจะเอาน้ำร้อนนี่ มาเทราดผิวหนังของหมู เพื่อลอกเอาขนมันออกค่อยเอาค้อนทุบหัวมันทีหลัง หมูกว่าจะตายได้ทุรนทุรายร้องดูความเจ็บความปวด ขนาดมีด บาดมือเรานิดเดียวเราก็ร้อน น้ำร้อนมันลวกมือเราหรือถ่านไฟลวกมือเรานิดเดียวเราก็ร้อนแทบตาย แต่นายจุนทสูกลิกนี่เทน้ำร้อนลวกเขาทั้งตัวคิดดูว่าถ้ามีคนมาเทน้ำร้อนลวกเราเนี่ย เราจะตะเกียกตะกายจะร้อนขนาดไหนหมูตัวนี้ก็เหมือนกันตัวแล้วตัวเล่าไม่ใช่ตัวเดียวแกฆ่าหมูอยู่อย่างนี้ตลอด45 ปี จนเวลาแกป่วย ในขณะที่แกป่วยลงเนี่ย7 วันนี่ คานอยู่เหมือนหมู ตอนฆ่าหมูเลี้ยงชีวิตนี่ หมูชิ้นเดียวก็ไม่เคยเอาไปให้ทาน ฆ่าแล้วก็ขายเอาเงินหมดไม่เคยทำบุญไม่เคยถวายพระไม่เคยทำบุญใส่บาตร เมื่อแกป่วย ตลอด7 วันคานเหมือนหมู ร้องอ้อมบ้านอยู่อย่างนี้ วันหนึ่งเป็นวันพระ พระภิกษุทั้งหลายไปบิณฑบาต ได้ยินเสียงร้องที่บ้านของนายจุนทสูกลิก ก็กลับมาถามกลับมาคุยกัน มากราบทูลพระเจ้าว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้เป็นวันพระทำไมนายจุนทสูกลิก ถึงฆ่าหมูอยู่ พระพุทธองค์บอกว่าทำไมพวกเธอถึงถามอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายบอกว่าไปบิณฑบาตได้ยินเสียงหมูร้อง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่านั่นไม่ใช่เสียงหมู แต่เป็นเสียงของนายจุนทสูกลิก ในขณะที่เขาป่วยใกล้จะตายนี้กรรมนิมิตมาปรากฏให้เขาเห็น ไฟนรก โลกี นรกมาปรากฏ ให้เขาเห็น เขาจึงร้อนนั่งอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมรรคจิตดวงสุดท้ายถ้าเห็นภาพแบบนี้นี่ ก็จะไปสู่นรกอเวจี โดนเผาไหม้อยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นคนทุกคนที่ทำบาปทำกรรมมา คนไหนผิดศีลข้อไหนผิดศีลข้อที่หนึ่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเยอะไม่เคยให้ทานทำบุญอะไรเลยทำร้ายผู้อื่นก็จะได้รับความเดือดร้อน นอกจากนั้นแล้วไปตกนรกแล้วยังไม่จบ มาเกิดเป็นคน ก็เป็นวิบากกรรมตามมาอีก ต้องโดนเขาฆ่าโดนเขาแกงเห็นไหมบางคนยังไม่ แก่เลยก็โดนเขาฆ่าบางทีโดนรถชนตาย บางทีโดนเขาจับไปฆ่าบางทีโดนเขายิงตายเพราะอะไรวิบากกรรมที่เคยทำผู้อื่นมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามมา ถ้าเราทำผิดศีลข้ออื่น ถ้าเคย เอาโกหกเอาลูกเขาเอาผัวเขาเอาเมียเขา ก็จะไปตกในนรกเหมือนกัน เมื่อพ้นจากนรก ตัวนั้นแล้วมาเกิดเป็นคน แต่งการแต่งงานไป ก็โดนคนอื่นมาเอาสามีไปมาเอาภรรยาไปเหมือนกัน ร้องไห้ฟูมฟายทำไมเขาต้องมาแย่งสามีฉันทำไมสามีฉันต้องแยกใจแยก ต้องนอกใจฉัน ลองย้อนกลับมาดูตัวเองว่า เราถามตัวเองเราเคยทำแบบนี้ไหม ถ้าเราไม่เคยเอาของเขาเขาคงไม่มาเอาของเรา เราไม่เคยนอกใจเขาเขาก็คงไม่นอกใจเรา เพราะฉะนั้นถ้าคนไหนโดนสามีนอกใจโดนภรรยานอกใจให้ทำใจเสียเถอะว่า เรานี่แหละเคยเอาผัวเขา เคยเอาเมียเขา ให้ทำใจให้ใช้กรรมให้มันหมดอย่าต่อกรรมต่อเวรอย่าไปจองล้างจองผลาญให้มันยาวต่อไปอีก ส่วนถ้าคนไหนเคยโดนขโมยโดนลักสิ่งของก็ให้เข้าใจว่าเรานี่แหละเคยทำเขาก่อน เขามาลักของของเราก็แสดงว่าเราเคยลักของเขา ถ้าเราไม่เคยลักของเขาเขาก็ไม่ลักของเรา พระพุทธเจ้าสอนแบบนี้ให้วางแบบนี้ ท่านไม่ให้สร้างกรรมสร้างเวรเหมือนกับบทที่เราสวดเมื่อกี้นี้อเวลาพยาคตาอนีคาสุขีอัตานังปริหานันโต สวดแล้วน้อมจิตไปด้วย การไม่ผูกเวรการไม่จองเวรทำให้เกิดความสุข การผูกเวรการจองเวรทำให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมแล้วต้องปล่อยวางต้องทำใจ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติธรรมแล้วจองเวรต่อกรรมต่อเวรไป พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาประพฤติปฏิบัติทำให้เรารู้จักวิธีวางลงวางจิตลงวางใจลง ทำจิตให้มันเบาทำใจให้มันเบาอย่าให้มันหนัก เพราะอีกหน่อยเราก็ตายแล้ว เมื่อตายแล้วเราไปเกิดใหม่เราจะได้มีกรรมไม่มีกรรมติดตามตัวเราไป เกิดมาชาตินี้ ถ้ากรรมเก่ามันไม่ดีพยายามแต่งใหม่เสีย ทำใหม่เสียปล่อยวางอย่าจองล้างจองผลาญกัน ถ้าคนไหนจองล้างจองผลาญก็ให้เราปล่อยวางอย่าไปต่อ ให้ท่องคาถาหลวงพ่อไว้ดีๆตัวใครตัวมัน กรรมใครกรรมมัน บุญใครบุญมัน เราอย่าไปต่อกรรมกับเขา ถ้าไปต่อมันก็ยาวเราต้องใช้ต่อไปอีก เมื่อเราไม่อยากให้เขาทำกับเราเราก็อย่าไปทำกับเขา อันนี้เขาเรียกว่ากรรมนิมิตมันจะมาปรากฏในวาระสุดท้าย ถามว่าเป็นจริงๆไหมหลวงพ่อแน่นอน กรรมที่เราทำไว้นี่แน่นอน ถ้าคนไหนอยากรู้นี่ ให้ไปปฏิบัติธรรมดู กรรมใดก็ตามที่เราทำไว้เวลาเราปฏิบัติธรรมมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราเห็น ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรต่างๆมันจะโผล่ขึ้นมา ยิ่งด่าพ่อด่าแม่ทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ยิ่งปรากฏได้เร็วมาก ถ้ามันไม่ปรากฏในขณะปฏิบัติธรรมถ้าคนไหนไม่เคยปฏิบัติธรรมมันก็จะมาโผล่ตอนที่เราจะตาย อันนี้เป็นกรรมนิมิต ส่วนบุญญนิมิตนั้นมันจะมาปรากฏให้ก่อนที่เราจะตายเหมือนกัน สมมุติว่าพี่น้องนี่เราทั้งหลายนี่ เคยให้ทานเคยรักษาศีล เราพากันใส่ชุดขาวๆแบบนี้ ไปทำวัดสวดมนต์ที่โน่นบ้างที่นี่บ้างทำวัดหมุนเวียนที่บ้านเราบ้าง ที่เราทั้งหลายพากันไปทำวัดสวดมนต์ขึ้นบ้านใหม่ สวดมนต์บวชนาคสวดมนต์งานกฐินที่เราไปสวดให้ญาติให้โยมฉลองศรัทธาเขานั้น ตลอดถึงใส่บาตรประพฤติปฏิบัติธรรม อย่าไปคิดว่ามันไม่มีนะ พยายามจำให้ดีๆภาพเหล่านี้ เวลาเราจะตายถ้าเราเห็นภาพเหล่านี้เห็นตัวภาพตัวเองนั่งสวดมนต์ เห็นภาพตัวเองนั่งเจริญภาวนา เห็นภาพตัวเองนั่งประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นภาพตัวเองสนทนาธรรม เห็นภาพตัวเองยืนใส่บาตร มรรคจิตดวงนี้จะส่งผลให้ไปเกิดในสวรรค์ หรือมาเกิดในโลกมนุษย์หรือไปพรหมโลกหรือไปตามบุญญาบารมี เหมือนกับธรรมิกะอุบาสก แกฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำปฏิบัติธรรมเป็นประจำอยู่มาวันหนึ่งแกป่วย เมื่อแกป่วยลงแกก็เลยบอกลูกสาวว่าพ่ออยากจะฟังเทศน์ฟังธรรม ไปนิมนต์พระมาให้เทศน์ให้พ่อฟังหน่อย ลูกสาวก็เลยไปนิมนต์พระมาสาธยายธรรม ในขณะที่พระกำลังสาธยายธรรมอยู่นี้ เทวดาจากทั้งหกชั้นไม่ว่าจะเป็นชั้นดาวดึงส์สัญญามาสัญญาตูม ตลอดถึงนิมมานรดีทั้งหกชั้น ได้นำราชรถมาลอยอยู่ในอากาศ พร้อมเชิญชวนให้เขาขึ้นรถของใครของมัน ธรรมิกาอุบาสกนี้กำลังฟังธรรมอยู่กลัวจะเสีย เสียในการฟังธรรมก็เลยลองบอกไปว่ารอก่อนรอก่อนหยุดก่อน ภิกษุที่กำลังสาธยายธรรมนึกว่าท่านบอกให้หยุดก็เลยพากันหยุด หยุดแล้วก็เลยพากันเดินกลับวัดไป ลูกสาวก็เลยถามว่าพ่อ พ่อไม่เคยห้ามเสียงสวดมนต์ไม่เคยห้ามเสียงพระบรรษาธยายธรรม ทำไมวันนี้พ่อถึงห้าม ธรรมิกาอุบาสกบอกว่าลูกเอ๋ยพ่อไม่ได้ห้ามพระไม่ให้สวดสาธยาย แต่พ่อห้ามเทวดาที่มาจากสวรรค์ทั้งหกชั้นว่ารอก่อนอย่าเพิ่งมาทำลายการฟังเทศน์ของฉันเลย ให้รอก่อนให้ฉันฟังเทศน์ฟังพระสาธยายจบก่อนแล้วฉันจึงจะไป ลูกก็เลยถามว่ารถมันอยู่ที่ไหนพ่อไม่เห็นเลยมีแต่อากาศเปล่า ธรรมิกาอุบาสกก็ว่านั่นลูก พวงมาลัยวางอยู่ในพานเห็นไหมเห็น เธอจงอธิษฐานจับพวงมาลัยแล้วอธิษฐาน แล้วโยนไปในอากาศว่าพ่อของฉันถ้าตายแล้วจะไปสวรรค์ชั้นไหน ลูกก็อธิษฐานตามที่พ่อบอก พออธิษฐานเสร็จลูกก็โยนพวงมาลัยไปในอากาศ ปรากฏว่าพวงมาลัยไปลอยอยู่บนอากาศ ลูกคนมองตาเปล่าเนี่ยจะเห็นพวงมาลัยลอยอยู่ในอากาศโดยไม่คล้องอะไรเลย ธรรมิกาอุบาสกก็เลยบอกว่านั่นเห็นไหม พวงมาลัยของพ่อเนี่ยลอยไปคล้องค้างอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต พ่อจะไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตเห็นไหม เพราะฉะนั้นญาติโยมพี่น้องทั้งหลาย การสร้างคุณงามความดีการสร้างบารมีเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ ใครจะทำมือไม่ทำเป็นเรื่องของเขา แต่เราทั้งหลายให้สร้างให้ทำ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาทำดีสร้างดีให้สร้าง ส่วนคนไหนชั่วเป็นเรื่องของเขาพระชั่วก็เป็นเรื่องของพระโยมชั่วก็เป็นเรื่องของโยมตำรวจชั่วก็เป็นเรื่องของตำรวจชั่วทหารชั่วก็เป็นเรื่องของทหาร หมอชั่วก็เป็นเรื่องของหมอ เรื่องของใครของมันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาไม่ได้เกี่ยวกับคุณงามความดี ข้าวเนี่ยใครกินคนนั้นก็อิ่ม ไฟใครไปจับคนนั้นก็ร้อนคนไม่จับก็ไม่ร้อนเพราะฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อขออนุโมทนาบุญกับคณะ สายบุญบารมีธรรม